เข้ามาเลยตะแกนักปราชญ์ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก พวกเราต้องไปด้วยกัน เราต้องสู้กับมัน อย่า เดี๋ยวเทพผู้นี้จะช่วยเอง ข้าจะต้องใช้ประโยชน์จากชัยชนะในครั้งนี้ เพื่อจะได้มีโอกาสต่อสู้กับพวกนี้ นี่มันได้ผลหรือไม่ เอ๊ะ นั่นมันคืออะไร นี่มันไม่ดีแล้ว ต้องรีบหนี งั้นข้าไปก่อนละ เขากำลังแสดงทักษะต่อสู้ มันกำลังดูดกลืน ข้าเข้าใจแล้ว นี่คือ ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ที่แท้จริง ทักษะระดับสวรรค์ซ่อนอยู่ในโครงกระดูกของนักปราชญ์นั่น
เสี่ยวเยี่ยน
เจ้ามัวทำอะไรอยู่ รีบหนีสิ พลังในการดูดช่างรุนแรงอะไรอย่างนี้ นี่ไม่ดีแล้ว
ท่านปรมาจารย์
คลื่นเปลวเพลิง เปลวเพลิงเริ่มต้น เปลวเพลิงผนึกวาลี การโจมตีทั้งหมดถูกดูดเข้าไป ไม่ ข้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ร่างภูตปีศาจเปลวเพลิง3,000
เสี่ยวเยี่ยน ท่านปรมาจารย์ ท่านเป็นอะไรไหม
ข้าก็ตายเหลือเกิน โชคดีที่ข้ามีความไหวพริบ ข้าได้พัฒนาเปลวเพลิง3,000รูปแบบใหม่ในทันที ข้าเกือบตายแล้วไหมล่ะไม่ อย่ามาตรงนี้นะ
เจ้ารังสีสีดำนั่นมันหยุดแล้ว ที่จริงแล้วมันมีขอบเขตใช่หรือไม่
ข้าไม่คิดเลย ว่าเหล่าปรมาจารย์จะถูกกลืนกินไปมากกว่าครึ่ง นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว นี่คือเทคนิคของนักปราชญ์อย่างนั้นเหรอ มันน่ากลัวมาก
ท่านปรมาจารย์ ข้าควรทำอย่างไรดี
ไม่ต้องกลัวไป เพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายกระดูกนักปราชญ์คนนี้ ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่ากระดูกนั่นพลังหมดไปแล้ว ตอนนี้มันไม่มีความก้าวร้าวและก็ไม่ต่างจากกระดูกธรรมดา นอกจากนี้เราก็เจอทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์แล้ว โครงกระดูกนักปราชญ์ต้องเป็นของวังแห่งวิญญาณเท่านั้น ตะแก่ผีเฒ่าหยุด คิดว่าเราโง่อย่างนั้นเหรอ มันคงจะไม่ง่ายหรอก ถ้าเจ้าจะเอาไปแบบนี้ วังแห่งวิญญาณมันไม่ใช่ของราคาถูกที่หากันได้ง่ายๆ เจ้าคงไม่ดูดซับพลังจากโครงกระดูกนั่นคนเดียวใช่ไหม นี่พวกเจ้าอยากตายอย่างนั้นเหรอ ใครกล้าเข้ามาแย่งสิ่งของของวังวิญญาณของข้า มันต้องตาย กระดูกนักปราชญ์แห่งการต่อสู้ เป็นของเทพอย่างข้า อย่าแม้แต่จะคิด เจ้าหมิงฉวน ตะแกรีบวางกระดูกลงซะ คิดจะหนีไปไหน เจ้ากระดูกนี่ ถ้าข้าไม่เอามันออกไปจากข้า ข้าเกรงว่าข้าจะมีปัญหา แต่ว่าพวกเจ้านั้นไม่คู่ควรที่จะเอาของเทพผู้นี้ไป ร่างกายวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เจ้าผีเฒ่า เจ้าคงหมดหวังแล้วล่ะ โครงกระดูกนักปราชญ์นั้นคือสมบัติ เจ้ามัวทำอะไรอยู่ เรารีบเข้าไปร่วมด้วยกันเถอะ
ในการต่อสู้ที่นั่น เกรงว่าต้องเป็นคนที่มีระดับไม่ต่ำกว่า3ดาว จะเป็นการดีกว่า ถ้าเราจะไม่หล่นหาที่ตาย
เอ๊ะ อะ นี่มันอะไรกัน ไม่ดีแล้ว เซียวเยี่ยน นี่เจ้าอยากตายอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วข้าคิดถูกสินะ เสี่ยวเยี่ยนมอบกระดูกนั่นให้ข้าแย่แล้ว เจ้าต้องการโครงกระดูกนี่ใช่ไหม งั้นข้าให้เจ้าไปเลย อะไรกัน เจ้าผีเฒ่านั่นมันต้องการจะดูดกลืนคนเดียว ไม่ หน้าที่ของหัวหน้าแห่งวังวิญญาณ คือการนำโครงกระดูกนักปราชญ์กลับไป เป็นโอกาสดีละที่เราจะเข้าไปแย่งโครงกระดูกนักปราชญ์แค่นี้มันคงจบแล้ว แต่เท่าข้ายินดีด้วย ออกไปใครบอกกันว่าเจ้าจะเป็นคนได้ไป พวกเจ้าทุกคนคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมวันนี้
เสี่ยวเยี่ยน เจ้ารีบไปแย่งชิงสมบัตินั่นมาเถอะ
ดูเหมือนว่าเจ้าผีเฒ่านั่นจะไม่รู้ว่าทักษะระดับสวรรค์ซ่อนอยู่ในโครงกระดูกนี่โครงกระดูกของนักปราชญ์แห่งการต่อสู้ มันจะมีอย่างอื่นอยู่ในโครงกระดูกนี้อีกหรือไม่ เป็นไปได้ไหม นี่คือแก่นแท้จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เสี่ยวเยี่ยนมอบกระดูกนั่นให้ข้า เจ้าอยากได้มันอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เข้ามาสิ ท่านปรมาจารย์เดี๋ยวก่อน ข้าจะให้โอกาสเจ้าว่าเจ้าต้องการร่วมมือกับข้าหรือไม่ ความร่วมมืออย่างนั้นเหรอ แล้วข้าจะร่วมมืออะไรกับเจ้าได้บ้าง เจ้าและข้าจะร่วมมือกันจัดการกับเจ้าเสี่ยวเยี่ยน และกระดูกของนักปราชญ์นั่นจะเป็นของเจ้า ข้าน่ะต้องการผลต้นกำเนิด มังกรและอสูรฟ้าต่างหาก อ่ะ จัดการ จัดการ เจ้าผีเฒ่าดูเหมือนว่าการหักแขนของเจ้า มันจะยังไม่เพียงพอ มันจะเกิดอะไรขึ้น หากข้ามีความแค้นกับเสี่ยวเยี่ยนด้วย ถ้าข้าสามารถจัดการเขาได้ที่นี่ ข้าก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน สำหรับกระดูกนักปราชญ์หากปรมาจารย์แห่งวังแห่งวิญญาณ สามารถเสนอราคาได้แล้วก็ ข้าก็ยินดี ที่จะช่วยเจ้าด้วย เจ้าคือผู้นำของหุบเขาน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ จริงๆข้าก็ไม่อยากไปมีปัญหากับเจ้าหรอก ตกลง ข้าจะถือว่ามันเป็นข้อตกลง ถ้าเจ้ามีปัญหาอะไร ก็คุยกับข้าได้เสมอ ได้เวลาแก้แค้น เสี่ยวเยี่ยน ในตอนนี้ข้าต้องการตัดมือและเท้าของเจ้าออกซะ
เสี่ยวเยี่ยน เจ้ารอก่อน พวกเราจะไปช่วยเจ้าเร็วๆนี้แหละ หากเจ้าต้องการทำลายเขา เจ้าต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อน10 ยาม ไปหยุดพวกเขา
เอ๊ะ นี่มันงูหลามเก้าโลกที่แข็งแกร่งนี่นะเหตุใด พวกชายเหล่านี้ถึงมาอยู่ที่นี่กัน